สวัสดีครับวันนี้เชฟพลจะทำ ต้มจืดผักกาดขาวนะครับ ในนี้ก็จะมี กระเทียมกระเทียมดองน้ำกระเทียมดอง คนอหมูนะครับ อันนี้หมูสับนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขกนะครับวุ้นเส้นนะครับ ผงชูรสนะฮะน้ำมันหอย ผสมแล้วก็หมักไว้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำซุปนะครับเดือดแล้วเราก็ใส่หมูเลย แม่ดูใกล้ๆ นี่ หมูก็จะเป็นก้อนๆนะ ค่อยๆใส่นะครับนี่ อยากได้ใหญ่เราก็ใส่ใหญ่ๆไปเลย <laughs> ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะครับ ผสมกันเลย เฮ้ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งครับ เชฟพลจะใส่ สาหร่ายลงไปด้วยนะครับ สีสันจะได้สวยงาม <laughs> ผงปรุงรสนะครับนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปเลย แค่นี้พอ หลังจากนั้นก็ผักกาดขาวนะครับที่เราเตรียมไว้นะลงเลย นี่ใส่ลงไปเลยไปเลย เดี๋ยวจะชิมรสชาติดูก่อนนะครับ รสชาติได้แล้วนะครับกลมกล่อมอร่อย เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะใส่ตั้งโอนะครับ ต้มจืดเชฟพลก็พร้อมแดกแล้วนี่นี่นี่ จะมีวุ้นเส้นด้วยนะ นี้ หมูสับนะครับเป็นก้อนๆเลย แล้วนี่เป็นสาหร่ายนะผักกาดขาว อ่า ชิมน้ำซุปก่อนว่าจะเป็นอย่างไร รสชาตินี่กลมกล่อมนะ อุ๊ย ลืมไป ใส่พริกไทยลงหน่อยนะครับ นี่เพิ่มความหอมนะครับ ต้มจืด ถือว่าเป็น นี่มีวุ้นเส้นเลยนะครับ ต้มจืดนี่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะ เชฟพลแดกโดยไม่ต้องแดกข้าวเลยนะเนี่ย ลดความอ้วนนะฮะ ถ้าไม่เชื่อดูผมก็ได้นะครับ หุ่นนี่เพรียวบางเลย อืม วุ้นเส้นนี่เหนียวนุ่มนะ อันนี้ส่วนของหมูสับ อ่า ปลาหวานร้อน หมูสับก็นุ่ม ถ้าเราใส่วุ้นเส้นไปด้วยนะครับ หมูสับนี้จะออกนุ่มๆเลยนะ อันนี้สาหร่าย วันนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะวันนี้ แม่ เบากัน จับกินอย่างนี้นะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนมากผมจะกินคนเดียวนะครับ บ้านมีสองคน แต่แฟนผมเขาไม่ใช่เขาไม่ชอบต้มจืดนะ แต่ผมชอบ อืม นี่ ผักกาดขาว กับสาหร่าย อืม สาหร่ายดีนะ ชอบเลยผมอะ ใส่สาหร่ายน้อยไปนะ นี่ อืม คือดีอะ คำเล็กๆ อืม บอกเลยว่าคือดีอะ น้ำซุปเนี่ย กลมกล่อม ต้มจืดนี่ไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะนะครับ ใส่ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนี่อร่อยเลยนะฮะ เพราะเราผสมใน ในหมูสับแล้วไงเครื่องปรุงเรา ถ้าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่จืด <laughs> อร่อยจริงๆนะฮะ อืม อืม มีกระเทียมดองด้วยนะ อืม เออ อร่อยอร่อย อืม ติดใจสาหร่ายผมอะ งวดหน้าจะใส่สาหร่ายเยอะๆ กินไปกินมานี่อิ่มแล้วนะฮะ ต้มจืดหมูสับผักกาดขาว หรือต้มจืดทุกชนิดนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับลดน้ำหนัก ดูผมได้นะครับถ้าไม่เชื่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย